สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับผมช่อง กินโชว์ กินข้าวคับ ใหม่หนึ่งสองสามผมกลับมาพบกับผมบาวใหม่หนึ่งสองสามครับผมมื้อนี้ก็จะมาชวนพี่น้อง เอฟ ซี กินข้าวกับผมเหมือนเดิมครับผม มื้อนี้เสนอเมนูเป็นเมนูอ่า ส้มครับผมส้มเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นส้มขี่ปลาครับผม ขออนุญาตตักครับผม ส้มขี่ปลาครับผม ส้มขี่ปลาทั่วไปแหล้วครับผมโอ้ควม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  <laughs> เอาใจยากแน่น้อยครับผมส้มขี่ปลาเราต้องขออนุญาตตั้งทีครับผมส้มขี่ปลาแล้วก็เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อ ไอ้ต้มพะโล้ต้มพะโล้ใส่ไข่ ใส่เนื้อหมูสามสันอ้าว เจ้าเนื้อหมูสามสันครับผมประมาณนั้นต้มไข่กับหมูสามสันผักเข้าก็จะเป็นกับอันนี้เลยแหละครับผม ไอ้บักแข้งขมครับผมบักแข้งขม กระเทียมสี่หาหัวนี่แหละครับผมพริกขี้หนูสวนครับผม ผักใบเขียวเนี่ยนิดหน่อยไอ้ผักอันนี้ไหมครับผม เนี่ยที่มันเป็นดอกเหลืองเนี่ยครับผม ใบเขียวเนี่ยครับผม ประมาณนั้น แล้วก็มีผักกะหล่ำปีนิดหน่อยแล้วก็ตะไคร้ครับผม ตะไคร้สามสี่หัวแล้วครับผมเพิ่มรสชาติครับผม โอ้ไหลแนงหน่อยโอเคครับผมก็จะประมาณนั้นส้มขี่ปลาครับผมมื้อนี้ เมนูส้มครับผมข้าวเป็นข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวครับ มาครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมกินข้าวกับผมครับผม สิบเอ็ดนาฬิกากว่าเที่ยงกว่าแล้วครับผมมาครับผมแซ่บๆครับ มาแต่หยอดกดกับผมก็ไม่ ว่างๆเฮ็ดคลิปต่อครับผม แซ่บเหมือนกันครับ นี่แหละครับผมส้มขี่ปลา อืม แซ่บครับผม เข้ากันครับ กับบักพริกพริกอิหยังก็ได้ กระเทียม ตะไคร้ ถือเครือครับพวกส้มครับผมทุกส้ม ยี่สิบบาทครับผม หมูตามตันครับ ตรงตะไคร้ครับผม เหลือขึ้นครับ อืม โอ้แซ่บครับผม เข้ากันกับสมุนไพรครับผม คันหัว เอี่ยง <laughs> บิดรถจังสั่นอืนอืนอืน มันเป็นจังบ่ข้างใน อืม แซ่บคักพี่น้องแมว ผมก็โดนกินเที่ยครับผมไอ้ส้มตัวนี้นะครับผม มันก็เลยส่งหยกย่องว่าแซ่บคักนะ เดี๋ยวมันเปลี่ยนพอดี ซื้อจากรถมาวะมาพักไว้บ้านเป็นอาทิตย์นะครับผมมันก็จะได้กินนี่ มันเลยมักพอดี อันกินซ่าก็นี่ เป็นคักก็นี่บ่แซ่บครับผม <laughs> อาจจะเสียก็ได้หรืออาจจะสมคักก็ได้จังซี่นะ ยี่สิบบาท ถือใจคนลูกทุ่งครับผมถือใจคนอีสานครับถือใจคนลูกทุ่งครับส้มขี่ปลา กับแก้มก็ได้กับข้าวก็ดี กินกับเธอสิกูบอกไม่ดีกูบอกไม่ดี <laughs> เออกินของแซ่บครับร่มดี เรากินไข่ก่อนตอน ไข่พะโล้ครับผม สะท้อนแสงคักจนไม่เห็นไข่ อีกหนึ่งครับผม อืมเปรี้ยวปิด ผมมีกระดาษทิชชู่ด้วยครับผม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม แซ่บครับผมพี่น้องแมวครับผมแซ่บครับแซ่บคักแซ่บคักผมพี่น้องแมวแซ่บคักเอ้ยพี่น้องแมวจริงๆนะ แซ่บครับผม ยี่สิบบาทเอามาใส่ถ้วยหน่อยเจาะ แล้วก็แต่งรูปถ่ายรูปเป็นหน้าปกนิดหน่อยแล้วก็เอามาตักในถ้วยนี่ครับผมก็ใหม่ ก็เหลืออยู่อีกหน่อยนึง อันนี้ก็จะไป เก็บไว้นะครับผมมาแล้วก็กินตอนไปครับผมจบคลิปนี้ครับผม สนุกสนุกครับผม ผมว่างจากเฮ็ดงานสวนว่างจากเฮ็ดงานบ้าน ผมก็มาเล่นอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับผม โอ้ขอไปครับผมจนมีเสียง อ๋อขอไปครับผม ว่างจากงานบ้านบ้านจากงานสวนครับมาเฮ็ดคลิปเล่นคลิปครับผม เพื่อฟุกเพื่อหมันน้ำกระเจ้าครับผม <laughs> กล้องก็อาจจะบอด สวยเพื่อเฟกปานใดนะครับผมแต่ว่ามือใหม่หาทำคลิปก็ต้องแบบนี้ไปก่อนครับผมมีอะไรใส่ก็ใส่ไปก่อนครับผม ให้มันมาตรฐานก่อนยังค่อยซื้อหน้าซื้อหลังหน้าผมก็สิบ่โดนนะครับผมแต่ว่าก็สิโดนเติบอยู่ครับผม <laughs> เป็นปีสองปีครับผมอันนี้ก็เฮ็ดรายงานตัวไปก่อนเฮ็ดรายงานตัวเฮ็ดเสนอไปก่อนว่าเออผมก็เฮ็ดคือกันเด้อจังซี่นะให้พี่น้องที่เขามาเบิ่งก็อยู่โอเคก็สิประมาณนั้นนะครับผมโอเคผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องใหม่หนึ่งสองสามนะครับผมบาร์ใหม่หนึ่งสองสาม มีนั่นมีนี่ก็มาเฮ็ดคลิปครับผมคลิปกินโชว์นี่แหละครับผมเฮ็ดได้ทุกมื้อเฮ็ดได้ทุกทุกมื้อเรื่อยๆครับผม ตัวแสดงมีผู้เดียวครับผมก็ไม่แล้วก็เพิ่งหาเฮ็ดบ่ยังบ่ อ่าบ่ บอดมาตรฐานที่เขาปานใดเลยครับผมคอยเฮ็ดคอยสร้างไปครับผม <laughs> ฝากด้วยครับผมฝากตัวผมด้วยครับผม ช่องไม้หนึ่งสองสามไม้ผมซื้อไม้บักไม้ผมซื้อไม้หนึ่งสองสามคือเลขอาราบิกสำนันนะครับผมหนึ่งสองสามเอายกจริงๆนะ <laughs> มีแค่นั้นครับผมโอเคผมแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ